ท่วมไปแล้วจ้า ตอนนี้ แต่ละคันเขามาไม่เบาเลยนะ ฝนก็ตกน้ำก็ท่วมขังเต็มถนนเลยเนี่ย โอ้ ท่วม ตกนานแบบนี้ก็ท่วมหมดแล้วครับ ท่วมหมด ตกไม่หยุดเลยอะ ตกแรงมาก น้ำท่วม ทำอะไรก็ลำบากอะ เดี๋ยวผมก็จะเข้าบ้านแล้ว ฟ้าก็แลบ ต้องเดินหนีเข้าบ้านแล้ว ไม่ไหว ฟ้าแลบฟ้าร้อง แต่ละคันมาเร็วๆ กันทั้งนั้นอะ น้ำท่วม ตกนานนะ ผมนั่งอยู่ตรงนี้ประมาณชั่วโมงกว่าแล้วอะ มันแรงมากอะ ไปไม่ได้อะ ดูเลย แรงมากๆ อะ ตกจนน้ำขังอะ ไปไหนไม่ได้อะ น้ำอะ ฟ้าแลบอะ ผมละเสียวๆ แต่เดี๋ยวก็จะไปแล้วแหละ โอ้โห ดูไอ้คันนี้เนี่ย กี้แค่ลงไปเอาเสื้อกันฝนมานะ โอ้โห เละเลย หลังเปียกหมดอะ ไปเอาเสื้อกันฝนที่กล่องอะ ตกแรง รอนานนะไม่ไหวแล้ว ว่าจะลุยแล้ว ใส่เสื้อกันฝนกลับแล้ว นี่ให้ดูบรรยากาศน้ำท่วมขังนะ ท่วมขัง ทั้งท่วมแล้วก็ขัง โอ้ ดูคันนี้มาไม่เบาเลย มาไม่เบา เดี๋ยวถ้ามีมาเลนสองเมื่อไหร่นี่นะ เรียบร้อยเลยนะ โอ้โห แต่ละคันมาไม่เบาเลยจ้า ป้ายแดงก็ไม่เบา ป้ายขาวก็ไม่เบานะจ๊ะ ฝนตก ฝนตกก็อย่าใจร้อนนะจ๊ะ เห็นไหมเนี่ย มากันไม่หยุดไม่หย่อนไม่ยั้งเลย เอาละ เดี๋ยวครบ 3 นาทีผมก็จะไปละ เหมือนฝนมันจะเริ่มเบาลง เบาลง เบาลงละ นี่รถเมล์มา อยู่ หนัก ท่วมเยอะไม่เยอะ คิดเอา มอไซค์จะไปไม่ไหวละ โอ้โห ระวังล้มนะพี่ทิศ ใจเย็น วัยรุ่น วัยรุ่น วัยรุ่นใจเย็น บ๊ายบาย จะกลับบ้านก่อนเด้อ ไว้เจอกันใหม่นะครับ ชุ่มฉ่ำกันไปครับ